จะสาย art สาย เอ็น เอฟ ที ยังไงก็ต้องมีเมาส์ปากกาที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครสนใจสายนี้ผมขอป้ายยา XP-Pen รุ่น Deco L Wireless หน้าแท็บเล็ต สิบคูณหก นิ้ว ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่ยอดเยี่ยม มาพร้อมปากกา เอ็กซ์ ทรี รุ่นใหม่ล่าสุดมีความไวถึง สิบ เท่า ใช้ได้กับระบบปฏิบัติการ Windows Mac และ Android ผมลองใช้จริงแล้วเลยกล้าใช้คำว่าโคตรคุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย ติดตามรายละเอียดและช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใส่โค้ด NECROSS ลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ
อันนี้นี่วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดวันพีซกัน อันนี้เป็นเป็นของแป้งนะ
ครับผม
คืองงมากบอกว่าให้ถ่ายลงช่องตัวเองดิ อ๋อไม่เอา พี่อิ๋วมาถ่ายดีกว่า งงมาก
งงเหมือนกัน
เออ อันนี้คืออะไรนี่เล่นจริงจังเลยป่ะ ป๊อปเล่นจริงจังแล้วป่ะ
ใช่ ผมจะไปแข่งระดับโลกครับ
เอ้ย
เอ้ย
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เล
ให้ได้เลย
ย ไม่ได้หวังอะไรเยอะ หวัง
แซงคุด
Ghost Rare
ไอ้แชง
แชง เรียกแชงคูดผิดไหม
มันก็ไม่ผิดนะ เพราะว่า
ก็เรียกแบบญี่ปุ่นปะ
ของญี่ปุ่นเขาจะเป็นแชงคุซุ
แชงคูซุ
อืม
เออ
เออ
ก็เลยแบบว่าอาจจะออกแบบเป็นแค่แชงคุซุแชงคุแชงคุแชงคุ
แชง แล้วมันเนี่ยแล้วจริงๆถ้าเกิดจะออกแบบสากลน่ะมันต้องนะแชง
แชง
แชงส์
แชง
เป็นแช
แชงส์
แล้วคอควายอ่ะ
งงองูแล้วก็คอควายกันลัน
ก็แชง
แต่
มัน
แชง
ต้องลงสอเสือ
เออต้องลงสอเสือ
แชงคุซุ
แชง
คอควายจะอยู่ในลำคอ
แชง
แชง
อ่าแต่พอพอขึ้นมาปุ๊บเป็น
เออช่างแม่งเถอะ
S
เรียกแชงคูดไปแล้วกัน
น้ำลายน้ำลายเต็มแล้ว
ครับผม
อืมเรามีสมาชิกอยู่มีกิตอีวา มีป๊อป มีแป้ง มีพี่ มีชาโมคุง มีอาร์ตมันเนื่องจากมันมีสิบสองนะ
มีลูก
เราจะแบ่งกันคนละสองบล็อก
อืม ครับ
ใช่
อ่ะ ใครจะเป็นคนเลือกก่อนนะ
ผมแล้วกัน
อ่า
เฮ้
ผมเอาบล็อกนี้กับบล็อกนี้แล้วกัน
เอาไปสองเฮ้ยติดกันเลยอ่ะอ่ะแป้งอ่ะ
อ่า
อ้าวหนูว่าบล็อกนี้กับบล็อกนี้แล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเขาข้างกันอ่ะ
เฮ้ย พี่เอานี่ แล้วก็เอานี่
เฮ้ย
เอ๊ะเอาโวว่ะ
เอาโว้อะ
โอเค
อ่ะเด้เหลือชาโมอาร์ตกิจละอ่ะ
ก็ไปเคลียร์กัน
แชงโกดแลเนี่ยเขาบอกว่าสิบคาร์ตันบางทีไม่ได้ มันยากขนาดนั้นมันก็เลยแพงไง ราคามันก็แบบว่าเป็นหมื่นเลย
ใช่ใช่
ใช่ แต่แป้งคิดว่าจากที่แบบสแกนด้วยสายตาหนูแล้ว
แล้ว
เป็นไง
โอ้มี มีหลายใบด้วย
โอ้
หลายใบด้วยหลายใบ
เวอร์ไป
หลายใบด้วย
ด้วย
คืออย่างลูฟี่ที่เป็นแบบ rare อะตอนนี้ที่เช็คราคาอยู่ประมาณ
สามพันเยน
แต่ที่ไทยน่าจะแพงกว่าหน่อยนึงใช่ไหม
ประมาณพันต้นๆเหรอโอ้โหพันห้าเลยเหรอพันห้านี่แพงนะ
ประมาณพันห้าเออ ใช่ใช่ใช่มีมีคนขายมีคนรับกัน
แพงค่ะ
ไอ้
อยู่
ลูฟี่ที่เป็น art นี้
เออเออใช่
อ่าใช่ อันเนี้ยอยากได้มากเลย
เออ สวยเพราะว่า
แต่ว่าแปลกนะพี่อยู่ตรงที่ว่าไอตัวแลเนี่ยมันจะมีตัวของนามิ
art มันสวยมาก
อืม
ที่แพงกว่า
เออแต่นามิแพงกว่าลูฟี่อีกอะ
ใช่ เพราะ art สวย
ใช่ ตกอยู่ประมาณสักประมาณสองพันกว่าบาท
ใช่บอกแล้วมีนม
มีนมแพงทุกใบ อันนี้เราอาจจะไม่ได้โฟกัสแบบว่ามาลุ้นทีละซองนะ เพราะว่าด้วยจำนวนมันเยอะ
ครับ
เราจะมาดูว่า carton หนึ่งเนี่ยได้ เอส อาร์ กับ พี เอ อะไรบ้าง
อืม
คุ้มไหม
อ่ารวมถึงซีโคง secret อะไรต่างๆ
งั้นเดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมๆกันเลย
โอ้นี่หนึ่งบล็อกเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ซองบวกหนึ่ง top up
ไม่หนึ่งบล็อกจะมีทั้งหมด หนึ่งคาตันยี่สิบสี่คาตัน
พี่ว่าเป็นอะไรก่อน
อะไรวะเนี่ย พอมันมีซองมากองข้างหน้าเยอะๆแล้วมันรู้สึกว่ารุ่มรวยอ่ะ
เออนี่
รู้สึก
เออ
ดูดิ
ว่า
รู้สึกอยากเปิดอ่ะ
ใช่ไหม
เออรู้สึกมันคันมืออ่ะ
รู้สึกแบบเปิดน่าจะมัน
เออมันน่าจะมันจริงสำหรับกติกานะ เราจะแบ่งเป็น สองฝั่งสองทีมก็คือทีมผมก็จะมีป๊อปแป้งแล้วก็ผมแล้วก็อีกทีมหนึ่งจะเป็นซาโตชิชาโมคุงแล้วก็กิตอีวา
ครับ ใช่
เดี๋ยวเราจะเปิดดูว่าถ้าใครทีมไหนได้ เอส อาร์ กับ พี เอ รวมกันแล้วราคาในตลาดสูงสุดชนะ เอาให้ได้แชงกดแลชนะเลย
หนูว่าทีมเราได้แชงกด
จริงเหรอ
เออเพราะพี่ชาโมอยู่ทีมโดนเนี่ย
แรกชัวร์
ทีมนู้นทีมนู้นอ่า
อ่า ทีม
เออว่ะ
เออ
ใช่
เออว่ะ
ทีมซวยไปแล้วทีมซวยไปแล้ว
ใช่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 
เหี้ยเอ้ยแพ้น่าจะตั้งทีม
เฮ้ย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 
อ่าอันนี้ เอส อาร์
อุ้ย
มา
มาเลย
ไคโด
ก่อนเลยครับ
เหรอ
ไคโด
มาก่อนเลยครับไคโดครับผม
อุ้ยสวย สวยมาก
ใช่
คาไลมันเยอะคาไลมันเยอะ
นามิ
เฮ้ยนามิว่ะ
พี่อยู่ได้อันนี้ครับ
อ่าอุซบครับผม
อยู่เรือเดียวกันไป
อันนี้พี่อยู่กับพี่ป๊อปนะคะได้อุซบกับนามิค่ะ
เออยังห่วยเลย
โอ้ได้แต่ตัวแบบเก่าๆเคยได้แล้ว
เฮ้ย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 พีเอ
เฮ้ย
ฮะ
ผมมาแล้ว
เฮ้ย
พี เอ เหรอ
พีเอผมมาแล้ว
ถามจริง
จริงนี่ไงนี่ไงนี่ดูดูขอบดิ
ให้ไปลุ้นลุ้นตรงนี้ด้วยลุ้นตรงนี้
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้ดูขอบ
เฮ้ย
ไหนดูขอบดิดูขอบดิ
หนูหนูรู้เลยหนูรู้เลยตัวอะไร
จริงเหรอ
สีแบบนี้หนูรู้เลยตัวอะไร
ตัวอะไรตัวอะไร
หนึ่งเปิดเลยป่ะเปิดเลย
มันมันพูดว่าอะไรวะ
เออเปิดเลยเปิดเลย
ค่อยๆดิค่อยๆดิ
มันอ่านปากผมได้สองตัวเลยอะ
ค่อยๆดิ เฮ้ยอิ๋ว
ลูฟี่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเวอร์มากเลย
เฮ้ย
เออเบอร์ไป
ไม่ไม่ไม่ลูฟี่ก็แชง
ไอ้เร็วดิ
สามสองหนึ่ง
โอ้ยฟูอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่ะ
เฮียแพงไปนี่
โคตรสวย
โอ้ยสวย
โอ้ยอาสวย
ดูดิสวยสวย
หนูบอก
โคตร
ดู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 
แล้วหนูบอกแล้ว
โอ้แล้วทำไมขอบมันแดงๆวะ
บอกว่าอะไรอ่ะ
วางครับวางครับวาง
มันมันสะท้อนมันสะท้อน
อ๋อ
โอ้ยสวยมากเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้ texture การ์ดมันสวยมาก
เป็น พี เอ ที่แพงรองจากพวก Secret
สวยเลย
จริงว่า
ใช่
เก่งบ้าไปนี้
เก่ง
สวยมากสวยมาก
คนเล่นฟ้าต้องใส่
ไอ้ยะ
ถ้าเป็นถ้าเป็น deck ไอ้นี่นะ deck เจ็ดเทพ
ไม่แล้วแล้วแล้วบล็อกนี้กูจบแล้วนะเพราะว่าเปิดสองซองแล้วพีเอมาแล้วอ่ะ
ไม่เหลือละไม่เหลือละ อ่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าพอหลังจะมีของพี่อยู่แล้วอ่ะของหนู
ไม้
โคตรกาก
วาย
ไม้ไม้
ไม่ไหว
ทีมเรานี่การันตีอ่ะ
กูก็ไม่กล้าขายไปนี้ไง
แยก
เฮ้ย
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 ได้ลู
ไอ้
เฮ้
ฟี่เฮ้ย
เฮ้ ย
ย
โอ้ยโคตรเจ๋ง
เอส อาร์
เฮ้ย
เอส อาร์ เอส อาร์
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
แต่เป็น
สุดครับ
เสียดายเป็น art ปกติ
เออ
เออแต่ก็โอเค
ไม่ได้
ถ้ามันชนหมัดเมื่อไหร่นะ
เอออยากได้อาร์ตชนหมัดว่ะ
เออชนหมัดปุ๊บรู้เลย
งั้นพี่อาร์ตมาทำหมัดให้หน่อยมาชน
เฮ้ย มุกอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
อีกแล้วเหรอ
อ๋อขอโทษนะครับผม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 มันมัน
ติดอ่างอะไรกันนะ
นะครับ
เออ
ไหนนะมันเป็นไงฮะไหนดูในกล้องดูหน่อยฮะ
นี่นะคะทุกคน
สีอะไรอ่ะอะไรไหม
เฮ้ย
หุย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 ขอ เอสอาร์
โอ้ เอสอาร์ โถเอ้ยใหญ่ไอู้บ้า
ถ กถูก
ไคโด
ไคโดเหมือนกัน
อ้าวก็ก็ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อ
เ
เ
ย
อ
ออสีเขียวก็มา
เฮ้ย เอส อาร์ มาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอามาอีกแล้ว
ดูกันไปเลยดีกว่าสาม สองหนึ่ง
เฮ้ยโซโล
อุ้ย
อุ้ยสวย
โซโ
โซโลสวย
สวยสวย
ล
สวย
ใช่โซโลตัวนี้เก่ง
อุ้ยบาบอ
เฮ้ยจะบอกว่าครั้งนี้มือพี่อยู่คือดีมากนะ
เออดีมาก
มือดีมาก
ดีมากจริงดีมากจริงได้คือได้ได้แบบ เอส อาร์ โซโล
เออถ้าเทียบกับโปเกมอนแล้วคือแบบ
เฮ้ยอย่าพูดดีกว่า
ฟ้ากับเหว
เรา move move on ดีกว่าเรามาโซโลเรามาวันพีซละ
เออ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อืม
ซันจิซันจิเป็น R
เออเป็นอาของใคร
เป็น R ของ ซันโจ
ใครวะนาซันโจ
ต่อไปของหนูครับของหนูได
ย่อ
เฮ้ยอัน้นี้ เอส อาร์ เลยนะ
อันนี้เก่ง
เปิด เปิดมาแบบ
เอสอาร์ เก่ง
เปิดมาแบบไม่มีราคา
ว่า
แค่แค่ก็มันเป็นขอบปกติอ่ะหนูก็เลยเฉยๆ
มันเป็น
ไม่ใช่ของปกติโว้ย
ดูดูขวาล่างดูขวาล่างตรงเนี้ย
อ๋อ
เก่ง
เฮ้ย
โอเค
นะแต่คนไม่ค่อยนี่ เฮ้ย เอส อาร์ เหมือนกันสีแดงปะเนี่ย
เอสอาร์มามากันรัวๆ
เฮ้ยโซโล
ซันจีไอ้โซโลโซ
อุ้ยโซโล
โซโลมาอีกแล้ว
โหซันจิหัวเขียวมาเลยดิ
double โซโลไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี
คลิงเฮอร์ เฮ้ย
สวยมากอ่ะ
สวยจัดจัด
สวยนะ
เฮ้ยตัวนี้
โอ้สวยสวย
ตัวนี้จะบอกว่ามีของพลัง
มีฮอก
เก้าพัน เลยนะ
ใช่
อ่าแต่มันไล่เก้าก็ไม่รู้ใช้ไงสีฟ้า
อ่าก็ต้องลองไป
เออ
เก่งไหมเก่งไหม
ดู
มันเป็นตัวตกเข้าใต้เด็กตัวเดียวของสีฟ้าตอนนี้
เฮ้ย
อ๋อ
ทุกคนหนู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 
เฮ้ยอย่าบอกนะพี
ติดติดอะไรอะไร
เอ มา
เฮ้ยเฮ้ยหนูหนูหนู
อีกอีกมุมนี้
น่าจะแฮงค็อกต่อแน่เลยใช่หรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชงเบ้า แชงเบ้าดูขอบดิแชงเฮ้ย
ใช่หรอ
โอ้โห
โอ้อีผี
เอสอาร์ ด้วย เอส อาร์ ธรรมดาด้วย
โอ
โอ้
ว้า
้
ย
ครบแล้วสี่ใบแล้วเนี่
แต่ แต่
จริง
ย
ทำไมแป้งเปิดได้แต่เขาโคได
เหรอ
ไม่เอาซะตื่นเต้นเลย
วะ
เฮ้ย
แบ็กมาเรีย
อะไร
อะไรตกใจ
เฮ้ยพี่บอกมันตกใจเกิน
มาแล้ว
พีเอ เหรอพี
ไปอ่ะ
เอ เหรอเฮ้ยคุณเวอร์ปะเนี่ย
ใช่เปล่า
เอส อาร์ป่ะ
อ๋อ เอส อาร์ อูตา
แรงธรรมดานะ
โอ้
อ่า
แลแลแลอันนี้
แ
แล่
แล
ล
แล่
สวยบ้า
อูต่อ
อูตา
ร้องพยายามเดินมาดูเลยโอ้โห
นี่ทุกคนแป้งได้แป้งได้ leader อีก
อยากเปิดมาเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่าสองสีสองสี
แล้วแป้งได้ leader ลูฟี่สองสีนะคะ
ครับ
ดูข้างหลัง
leader มี พี เอ ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่มันจะเป็นหน้าใหญ่ๆแบบเต็มใบอ่ะ
หน้าใหญ่ใจโต
เนี่ยบอก
ควีน
ฉันคือโคนัน
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เราเคยได้ยัง
ซีซ่าคาว
หนูหนูว่ายังนะ
แป้งยังบอกแป้งชอบอยู่นะ
จำไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยพี่ได้เหมือนกัน
ตอนคลิปนี้ อ้าว
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเนื้อคู่อ่ะ
เฮ้ยรอกูรอกูเดี๋ยวกูได้อีกคนเอ้ยให้สีข้ามาหน่อย
ไม่อิ๋ว ซองเนี้ยซองเนี้ยกูว่าซีซ่าคาว
<laughs> มากันสามตัวเลย
มาปะวะ
ซีซ่าคาวมา
มาสามตัวแบบนี้เดี๋ยวยิงทิ้งแบบทิกแท็กโท
ทิกแท็กโททิเททัทือ
ทะเททุทะถึถึงทิ้งทิ้ง
พุพุพับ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 
คือไม่เข้าจังหวะหนูเลยอะ
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
อะไร
เขาเคยอีกแล้วผู้ชายคนนี้เขาเคยอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอา
ผู้ชายคนนี้เขาเคยอีกแล้ว
เฮ้ย
ว่ะ
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
มีสีแดง
เฮ้ยแชงเอส
มีแดงมีแดง
อาร์ เอส อาร์
โอ้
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 กูไม่รู้กูลุ้นแชงอย่างเดียวกูพูดแชงอย่างเดียว
ย
เฮ้ยมึงเพิ่งออกไปเดียวไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แป๊บนึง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 นะ
เอาอีกแล้ว
ได้นะผมผมว่าแม่ง
เอา เอาอีกแล้ว
ผมว่าได้ว่ะ
เขาให้อีกแล้วว่ะ
เอาอีกแล้ว
ได้อะไรได้อะไรได้
เขาให้อีกแล้วว่ะ
ไม่ไม่ดูอ่ะดูดูดู
อะไร
นั่นไง
เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงอันนี้จริงพีเอมา
เฮ้ยหนูว่าหนูว่าลูฟี่หนูว่าลูฟี่
ลูฟี่เฮ้ยลูฟี่
ลูฟี่ลู
ลูฟี่ โคตรสวยเลย
เฮ้ย
มาสักที
เฮ้ยเราออกสองใบแบบดีๆทั้งนั้นเลยนะ
สวย
ใช่ครับ
เฮ้ยเหลือแป้งแล้วว่าแป้ง
ราคาดีราคาโดนราคาโดนใจ
โคตรสวย
แป้งตำ
เมตาเลยป่ะสองใบนี้
สวย
นี่มาคู่กับตัวนี้
โอ้โหไปเนี่ยคุณดีดไปไกลเลย
ไอหัวโหนกไอหัวโหนก
โอ้โหดีเลยดีเลย
สงสารน้องอ่ะ
โอ้ยดูดูแบบดูใกล้ๆเลยนะ
โอ้สวยจริง
ถ้าออกแชงนี่ชนะเลยป่ะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ใช่ว่ะอันนี้ใช่ว่ะเขามาว่ะ
ใช่ปะ หนึ่งสอง
ค่อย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  นั่นไงนั่นไงนามินามิ
นามิ
นามิโอ้โห
นามิ
อย่างสวย
โคตรสวยเลย
เฮ้ยแพงด้วยเว้ย
แพงแพง
แพงแพงแพงกว่าลูฟี่
เท่าไหร่นะ
แพงแพง
พี่อีก
แพงกว่าลูฟี่อีกเหรอ
เออแพงกว่า
ครับผม
เฮ้ยอ่ะนี่
ทั้งที่จริงๆมันเป็นแค่แรธรรมดานะ
กัปตันมา
อ่ะ มาอยู่ใกล้กันเลย
โห เอส อาร์ ผมจืดเลยอ่ะ
เออ จืดเลยจืด
อ่า
เออ อยู่มือบัว
เบโบ
พอละเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
พอละลิขสิทธิ์อ่ะเออ
อ๋อเหรอโอเค
อย่าร้องเยอะเออ
เพื่อเรียกลิขสิทธิ์เราจะร้องแบบลูกทุ่ง คิเทโมคิเทโม
ยาวกว่าเดิมอีก
พยายามจังวะ
อากิดา
เฮ้ยทีมเราแม่ง พี เอ มาสามใบแต่แบบ
บ้าหรือเปล่าบ้าหรือ
ระดับก๊อต
เออ
เปล่า โอ๊ย
อะไรคุณอะไรอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรขนาดนั้น
นี่ไม่ได้ถ่าย TikTok
เอาเหรอโอเคโอเค
ใจเย็น
ชอบพี่
เฮ้ยผมว่าผมได้อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรกัน
เฮ้ย
ผมว่าผมได้อีกแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะได้ติดติดกันอีกแล้ว
เฮ้ยบ้าปะเนี่ย
จริงเหรอ
เฮ้ย
รัวๆเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
เอาแล้ว
เอาด้งออกก่อนเอาด้งออกก่อนเอาด้งออกก่อน
ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆก่อน
แมวแมว นี่อะไร
ไม่ใช่นี่มัน
เฮ้ย
เขาเช็คกัน
ขอบ
อันนี้อะไร
เหมือนแบบแบบข้อสอบ
เฮ้ยอันนี้ก็
อัน
ไอ
แดง
นี้อะไร
อาร์ต
ไม่รู้ไม่รู้แต่แต่ของพี่ก็มี
ไม่ใช่ว่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ เอส อาร์ ด้วยอ่ะ
อะไรอะ
ต้องเปิดดูข้างล่างถ้ามันเขียนเอส
อ่าอาจจะ Secret เออถ้าเขียนเอส
อี ซีอ่ะ จะเป็น Secret
อี ซี อะคือ Secret
เอส อี ซี ป่ะ
ถ้า Secret มี
เฮ้ยแต่สีแดงเลย
หูสีแดงเลย
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไร
มามามาเลยมาเลยคุณ
แชงเปล่าแชงเปล่า
ก็อาจจะเป็นแชง
เอาละครับ ต่อไปนี้จะเป็นวินาทีตื่นเต้นนะครับ แต่ผมต้องขอเบรกไว้ก่อนเพราะว่ามันคือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการแนะนำโปรโมชั่นจาก Advice ถ้าคุณซื้อสินค้า ไอ ที ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ไม่ว่าจะเป็น พี ซี โน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรต่างๆ อย่าลืมใส่โค้ด NECROSS เพื่อรับส่วนลดพิเศษด้วยนะ เพราะมันคือตัวช่วยที่จะทำให้คุณประหยัดจริงๆ คิดถึง ไอ ที คิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
คุณคุณมานี่เลยคุณ
ธรรมดา
เค
มานี่
อาจ
บ้า
แชงเปล่า
จะเป็นแชงธรรมดา
น่ะ
อย่าบอกนะ
หรือเปล่า
อย่าบอก
อันนี้เอาด้งออกยัง
เอาละ
เอ้ยแต่หูเห็นแดงข้างบนเลย
อย่าบอกใครนะ อย่าบอก
โอ
อ๋อ
ใคร
เฮ้ยเอ้ยแต่สวยนะสวย้นะ
โหสวยมาก
สวยสวย
leader แบบ
อืม
พี เอ
วิ
ใช่
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยจะมาครบลูกเรือแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่แป้งได้ พี เอ สองแล้วอะก็คือเด็กนี้ก็คือหมดแล้วดิ
ใช่
อ่าคุณดูของผม
อาจจะหมดแล้ว
เออแยก พี เอไว้กัน
คุณดูของผม
ยังไง
เอส ไอ บ้า
อ้าวเหรอ อ๋อ
เรือคิงด้วย
คิงคิง
จริง
เออโอเคโอเค
คิง
โอ้ยนึกว่าได้แบบอย่างนี้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เหงาเลย
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเยอะเราเราพยายามเตะถ่วงกลุ่มเราให้มันแบบ
เออเอาให้มันได้ได้หลังๆหน่อยได้
ให้เออ
ตื่นเต้น
หลังๆหน่อย
เออเออให้มัน
ตื่นเต้น บอกเลยเราได้สองใบโหดแล้วนะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรกัน
อะไรโอ้ย
ผมผมผมว่าผมได้เหรอ
ให้หนู
อีกแล้วว่ะ
หนูหนูตกใจทุกช็อตเลยไปเลยอะ
นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หัวใจจะวาย
เอสอาร์
อ๋อนี่เอสไอแล้วเหรอ
เอสอาร์
เออ
เอ้ยแต่อ๋อไคโดอีกแล้วโอ้
ใครโดย
คือบางทีมันเห็นนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็ตกใจแล้วไง
เอาไปถมที่แล้วนะ
เมื่อกี้ถือว่าเป็นตัวอะไรคะ ถ้าเกิดว่าเป็นขอบแดงอย่างนั้นนะคะ
Leader leader
อ่ามันคือ leader แต่เป็น art พิเศษ
โอ้
ใช่เป็น พี เอ เหมือนกัน
มันมันคือหนึ่งกล่องมันจะรวมมันถูกนับรวมเป็น พี เอ ป่ะ
ใช่มันจะนับเป็น
นี่ค่ะ
พีเอ
อ้าวอย่างนี้แสดงแป้งหมดแล้วจริงดิ
ไม่เถอะหนูกองนี้หนูกองนี้ยัง
อ้าวแสดงว่าบล็อกเมื่อกี้นี้แป้งมี พี เอ สองใบเหรอ
ใช่มันได้
ก็อาจจะ
ใช่
นามิ
ใช่
ใช่ใช่
มันได้นามิ
แต่ว่าอย่างอย่างน้อยอ่ะ
โอ้โคตรเจ๋งเลย
อุ้ยเจ๋งนะเนี่ย
ใช่
อย่างน้อยสอง
หนูยังไม่ได้ตรงนี้ไง
เฮ้ยทีมเราชนะแล้วว่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกูไม่เชื่อแล้วเด็ก
ไปแล้วว่ะ
อ่ะ
เลี้ยงแกะ
อ่ะคุณคุณดูคุณดู
เด็กเลี้ยงแกะ
อันนี้มั่นใจ
ไหนไหนไหน
คุณดู
เหรอ
ขอดูก่อน
เขามั่นใจว่ะอันเนี้ย
อันนี้มั่นใจ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยขอบดำว่ะ
เฮ้ยอันนี้จริงว่ะ
ขอบด
เออ
อันนี้จริงว่ะ
อันอัน
ไคโดป่ะ
เฮ้ยนี่ดูคุมะผมก่อน
อ่า
นี
ก่อนที่
่
โอ้โห
จะจืดก่อนที่จะจืด
ก่อนที่จะจืด
ตัวประกอบตัวประกอบหนึ่งโอ้ยโคตรสวย
โอ้ยโดฟา
โอ้
เลย
โดฟาโดฟา
ำ
ย
โดฟาพีเอ
ดูฟลามิงโก้
ใช่
ไม่แต่ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ป่ะ
คุณลองเอามาเทียบดูกับโดฟาธรรมดาที่เป็นขี้ยา
เออ
ทำไมอ่ะ
อันเนี้ยสวยกว่าเยอะเลย
สวยกว่าเยอะ
ขี้ยาด้วยนะคุณ
อ๋อไอไอไอโดโดฟาถือดาบใช่ไหม
ที่เป็นแรธรรมดาเออ
อืม
แต่อันนี้มันก็เป็น พี เอ ของการ์ดแรงไงมันก็แบบอันนี้ถือว่าเป็น พี เอ ที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
อ่
ครับ
อืม
านี่
แต่ของป๊อปนี่คือมึงไงหมดแล้วดิ
นี่เทียบเทียบให้ดูเทียบให้ดูเมื่อ
ยังยังผมผมผมยังเหลืออีกอัน
โอ้
คุณดู
กี้
เออแต่จริงแต่จริง
ความแตกต่างระหว่างโดฟาสองตัวนี้
อ่าแต่แต่การ์ดเหมือนกันเดะนะเหมือน
นี
เอฟเฟกต์เดียวกันเอ่ฟเฟกต์เดียวกัน
กันเดะ
ของค่อยได้ควีนมาเด้อ
อ่า
อ่าค่อยสีได้
เออแจ็คอ่า
อ่ะ อีเวนต์
เจ้าสิได้หยัง
ค่อยสีได้แจ็คนี่ค่ะ
เพราะอย่างโดโดฟาราคาก็ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
กระหล่ำ
เฮ้ยบล็อกนี้มีใบที่สองว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
บ้าบอ
จริงเหรอ
บ้าบอ อ่ะงั้นเอานี้ออกไปก่อน
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
จริงจริงจริงมันมันแปลก
จริงหรือหลอก
จริงจริงจริงนี่เรื่องจริง
เฮ้ยโอโอใบประกาย
ทำไมไม่บอกกัน
จริงจริง
จริงเหรอ
ใบประกาย
ฟอยแบบตาจะบอด
ประกายแสงสีเหลืองแห่งโคโนฮะ
ไม่สีแบบสายรุ้งเลย
สายลุงสายลุง
เฮ้ย พี่อยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผมว่ายาโมโตะแม่งสวยกว่าแชงอีก
เฮ้ยคุณดู lead คุณดู leader พี
leader พี เอ leader พี เอ
เอ
แล้วดูความหน้าใหญ่ของเขาถ้าเป็นเขาโคไดหน้าโคตรใหญ่เลย
จริงเหรออันนี้สีอะไรขอดูสีก่อน
สีสีกึ่มกึ่มแบบ rainbow อ่ะ
สีทองไอ้ยสีไอ้
ไอ้ยสีม่วงสีม่วง
สีม่วงสีม่วง
ไคโด
ไคโดไป
ไค
เฮ้ยมีคิงมีคิงที่เป็นเกลือ
โด ไค โด ไค
ไป
โด
อ้าวกำ
คิง
คิงเกลือ
ดูดูหน้าดูหน้า
โอ้แต่ยังสวย
ความใหญ่เออแต่สวยสวยจริงสวยจริง
เออแต่สวย art
แต่ชอบตรงที่แบบว่าพวกการ์ด leader อะไรพวกเนี้ยมันจะมีความซูมใหญ่แล้วแบบปากกาเยอะ
ใช่แล้วการ์ดมันสวยจัดเลย
ให้เห็นไงว่ากูอะหัวหน้าพวกมึง
เออ
เออ
อ๋อถ้าเป็น leader พี เอ มันจะเป็นลายเส้นมังงะดีกว่า
เออใช่ใช่
อันนี้เราเปิดพร้อมกันเลยนะคะ
อันนี้ เอส อาร์
อันนี้คือเป็นตัวอะไรคะพี่อยู่
มันจะเป็นการ์ด common ที่เอามาทำฟอยล์อ่ะ
อ่าน ดาวหนึ่งในหก
ใช่
มันจะมีหนึ่งในหก
มันจะมีหกแบบ
การ์ดอันไหนแพงที่สุด
เออ
น่าจะเพโลน่า
เพโรนาแพงสุด
อืม
เพโลน่าต้องใช้
เฮ้ยเพโลน่าสามใบไป
เพโรนาสามใบปะอ่ะ
อ่ะผมก่อนแล้วกัน
พี่บอมครับ
อ่ะ
one two
รับซื้อเพโลน่าครับ
นั่นไงกะหล่ำปีมาเลย
เอ้
เอ
ยคาเวนดิสว่ะ
กะหล่ำดอก
อ
มาค่อยต่อให้เพโลน่าต้องมานี่
เพโลน่าจริงเพโลน่าจริง
เพโลน่าเจ๊ง
สวยเลย
ของหนูครับ
อารูบิด้าไป
เพนอะไรอีกอันไหม
เอาดิเพโลน่าดิ
อารูบิด้าไปอารูบิด้าไป
เอออาบิด้าก็สวยนะ
โอ้โห
โอ้อันนี้โคตรกืด
เนโกะมามูชิ
เออ
โอ้แต่เพโลน่าเพโลน่านี่คือเฮ้ยวันนี้มือพี่มาว่ะแป้ง
เออมือดีนะเนี่ย
เฮ้ยเราได้ว่ะ
มือดีมือดีมือดี
ไปสองสอง
ไม่แย่ไม่แย่ที่ฝั่งผม
เออมันอยู่ที่บล็อก
ไม่มี
เฮ้ยพี่อิ๋ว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 
ไรฮะ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยอีเวนต์
เหรอ
ขอบขอบทองมา
ขอบทองเหรอ
ถ้าขอบทองไม่อีเวนต์
ใช่ใช่ปะ
ถ้าขอบทองอีเวนต์
อะไรอะไรคือคุณตัดกำลังผมเลย
อีเวนต์แล
ไหนไหนไหน
ได้ตัดกำลังทีมเดียวกันเองแล้วอ่ะ
มันอีเวนต์แล
เออมันมันมีขอบขอบ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
อ่ะคนละกี่บาทมา
เออ
ไม่ใช่ดูดี
ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
่
ๆไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่โว้ยอะไรวะเนี่ย อีเวนต์มันขอบทองอ่ะ
เฮ้ย secret secret secret
ยามาโตะเฮ้ย เฮ้ย
secret คือยังไงอะ
secret secret อ่าเป็นการ์ดเอาเป็นว่า
เหมือนเหมือนของแชงอะเป็นเป็นอารมณ์
ใช่
ใช่
เดียวกับแชงแต่มันมียามาโตะ
แต่อันนี้
เฮ้ย
ใช่แต่อันนี้อันนี้เป็น
ใช่
art ปกติ
เฮ้ย texture มันสวยมาก
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
secret secret
แล้วคือประเด็นคือทุกคนคะพี่อิ๋วบอกหนูว่าอะไร
ด้วยความเป็น secret
เฮ้ย
ขอบทอง
อีเวนต์
อีเวนต์
คนเรามันก็บิดกันนะมันขอบทองเหมือนกันนะใครจะไปรู้อ่ะ
แล้วหนูเห็นหนูเห็นแล้วหนูแบบไม่ใช่เอาเงินมาเลยเมื่อกี้บอก
ไม่แป้งไม่ได้รับอ่ะช่วยไม่ได้
อันนี้อันนี้อันนี้บอกว่าเป็นอันนี้ต้องบอกว่าเป็น art ปกติมันจะมี art art พี เอ อีกใบหนึ่ง
งั้นต้องได้
เออ
หาอีกด้าน
แล้วแหละ
แต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยหนูเห็นในราคาในเน็ตอะประมาณอยู่ที่ประมาณสองพันป่ะพี่อาร์ต
หนึ่งหาอีกด้านหนึ่ง ถ้าเป็น พี เอ
ถึงไหมสองพัน
ถึงพี เอ ถึง
แล้วอันนี้อันนี้เท่าไหร่อันนี้ พี เอ
ธรรมดา secret ธรรมดาก็จะถูกหน่อยก็ไม่ไม่รู้
ประมาณ หลักพัน
อาจจะไม่ถึงพันละมั้ง
เฮ้ย
เยอะมาก
อ่ะอันนี้ผมได้ผมได้ด้งแลเฮ้ยอย่าเพิ่งไอพี่ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมด
ดงแลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เฮ้ยเหมือนเหมือนผมได้นะ
อย่าเพิ่งนี่
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
อุซบ
ได้อุซบได้อุซบ
จบแล้ว
อะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอส อาร์
โอ้โห
เอส อาร์ เอส อาร์
โคโคไดแน่เลยโอ้โหอีกละ
โอ้เขาได้มาแบบมาตลอดเวลา
หวังจังไหม
ดี
นะ
จะจะเกลียดมันเพราะเราเรียน
ดีนะ ดีนะกูเอาอุซบไปเบรกก่อน
<laughs> อูซบยังได้ดีกว่าเลยอ่ะ
ไม่งั้นเจ๋งกว่านี้
ไม่งั้น insert ต้องต้องเพลงยิ่งใหญ่อีกแล้วอ่ะเมื่อกี้
เออ
อ่ะเปิด
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
พี เอ
ถามจริง
จริงเปล่า
จริงเรื่องจริง
อ่ะไปเก็บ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 
เก็บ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 
เก็บไปเลยกวาดออกไปกวาดออกไป
เดี๋ยวดิ
ขอดูขอดูผมขอดูพีเอของคุณก่อน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอลุ้นเองก่อนนะ แป้งดูดิหุยหุย
เฮ้ย
ดูข้างล่าง
เฮ้ยอะไรวะทอง
สีแดงเหรอ
ทอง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 
ดูดูแรงข้างล่างเนี่ยแรงข้างล่างอ่ะสักขวาล่างอ่ะ
หุย
เฮ้ย
ดูแรงขวาล่างอ่ะเอส
เฮ้ย
อาร์ หรือ เอส อี ซี
แล้วแล้วเราลุ้นเหมือนไพ่เลยเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนเป็นลายการ์ตูนนะมันเหมือนเป็นลายการ์ตูนนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหนไหนไหนเร็ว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 
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี
แฉงเบาแฉงเบา
สวัสดีสวัสดี
แฉงมา
เฮ้ยมือสั่นมือสั่นเลย
โอ้ยมือสั่น <laughs> มือสั่น
สั่นเฉย
แชงมาแชงมา
สาม
สองหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ยแต่หูแต่เป็นลาย
โอ้แต่แชงธรรมดา
โอ้ยไม่ได้
แค่ธรรมดา
แชงธรรมดาแชงธรรมดา
เสียดายเสียดายเสียดายแต่แต่ถือว่า
ไม่ใช่แต่ก็ยังพอมีลุ้นอยู่
โอ
อ่ะ
อ่า
เขาบอกว่าอันนี้
้
secret ออกสอง
โหนี่ secret เหรอ
ใช่ secret ออกสองใช่
ใช่ secret
เนี่ยสี่เกต
secret
ออกสอง
สอง
โอเคชนหมัดแล้วชนหมัด
อันนี้คือ secret secret art ธรรมดาอ่า
แล้ว อื ม อื
เออแต่ยามาโตะแพงกว่าเพราะว่านั่นแหละมีนม
ม
ใช่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
จริง
แต่เขาบอกเขาเป็นผู้ชาย
จริง
เฮ้ยนี่แชงเลยนะ
แต่มันเป็น art ธรรมดาพี่
หูสวยมาก
อืม
กูอ่ะชอบ art นี้มากกว่า
กูว่า art เนี้ยสวยกว่า Ghost Rare อีก
ใช่
ใช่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 
เพราะว่าข้างหลังมันเป็นลายเส้นการ์ตูนอ่ะ
นี่เท่ากับว่าจากกี่บล็อกนะหกบล็อก
หกบล็อก secret สอง
secret ออกสอง
เออเฮ้ยแล้วเทมาทางเราหมดเลย
โอ้บ้าบอ
ชนะแล้วแหละ
บ้าบอ
แต่ก็ไม่แน่หรอก
นี่น้องน้องได้นี่น้องได้โซโล
ใช่เพราะเดี๋ยวฝั่งนี้ผมก็จะออก ghost rare ใบเดียวก็ชนะทุกคนละ
เฮ้ย
โอ้โห
แต่สังเกตไหมโบ
ไม่เป็นไรให้มันชนะก็ได้เพราะยังไงก็ของแป้ง
โบอาร์ เอส อาร์ไม่ออกเลยเห็นนะโบ R ที่เป็น เอส อาร์ ธรรมดาไม่ออก
ใช่
ทำไมอ่ะ
มันออกยาก
วันนี้เดี๋ยวมันออกบล็อกนี้
ยาก
มันบอกยากมันออกยาก
ไม่เดี๋ยวบล็อกกูยังมีโอกาสออกอีกไหมเพราะ secret มันออกไปแล้ว
เอส อาร์ มันออกได้อย่างน้อยสี่ใบบล็อก
อ่า อนติ
อ่า
อะไรอีกอะ
ตี้
ได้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 
เฮ้ยอะไรกันอะไรกันอะไรกัน
ได้ได้ได้ไปลุ้น
ทำไมมันเยอะอะ
มามามา
ผู้ชายคนนี้เขาได้อีกแล้ว
เฮ้ยทำไมเขาเยอะจังวะ เอส อาร์ ไอ้บ้า
ลุกบ่อยอ่ะ
เอ้ยเฮ้ย
เอส อาร์ เอส อาร์ ป่ะเอส
เอส อาร์ เอสอาร์
อาร์เลยป่ะ
ว่าเป็นลิสีดวงวะเนี่ยทำไมมันลุกบ่อยอ่ะ
เอส อาร์ เอสอาร์
เอ้ยเอซ่า
คิงด้วยเอา
คิง
โอ้
คิง
ไปเอา
คิง
คิง
ซ้ำไป
เขาได้คิงบ่อยนะ
ซ้ำไป
ป๊อปป๊อปดูเกลือๆนะวันเนี้ย
เออ
เฮ้ยผมได้ไอ้นี่
เฮ้ยนี่เขาซองสุดท้ายแล้วนะ
เออ
หมดแล้วด้วย
อ๋อเขาเขาได้ลูฟี่ไงเขาได้ลูฟี่เขาได้ลูฟี่
เออผมได้ลูฟี่โอ้โหย
ไม่ไม่พี่ป๊อปบางทีเปิดมาไม่รู้ไงแล้วก็วางแล้วก็แบบไปเลยไปเลยอย่าง
เปิด topper เปิด
เออ
นี้หรือเปล่า
topper แล้วด้วย
อ่ะเปิด topper ก่อนละกันแต่คนอื่นจะได้มา
อ่ะ
มาดีครับมาดีครับ
ไปเดิม ไปเดิมเลย
โอ้โห
คนได้ไปซ้
ใบมีทั้งเยอะ
เออ
มีคือกี่แบบ
อ่ะงั้นเดี๋ยวทีมทีมของเราอ่ะก็ไปอยู่ตรงนู้นเนาะ
ผมเจ็ดแบบอะ
คูมะเดี๋ยวดิคนอื่นคนนี้
ำอะไรอ่ะ
ไม่ก็จะให้คนนึงมาเปิดก่อนไง
ปึกเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวรอ
อ๋อ
ไม่งั้นคุณก็ช่วยอีกสองคนไง
ก่อน รอลุ้นรอลุ้นรอ
เออ
เออช่วยเปิด
ลุ้น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าขโมยดวงอีก
ไปช่วยเปิดไป
ไม่ไม่ไม่ขโมย
ไม่ไม่
เหรอ
ไม่ยืนั่งอยู่นิ่งๆแล้วก็คอยแบบกำกับ
เออ เออ
กำกับเลื่อนการ์ดไปเลื่อนการ์ดไป
ช่วยช่วยช่วยจัดการ์ด
คอยแบบหุยหายอ่ะหุยหายตามกระแสอะไรเงี้ย
อ๋อ
เหมือนเหมือนอารมณ์แบบอยู่
เหมือนคนดูในห้องส่ง
อ่า
เออ อ่ะผมได้ควีน
โห
เหมือนคนดูในห้องส่งอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยหวานเลยอะ
หู
ไม่รู้ทำอะไรแล้วเนี่ย
หู
เดี๋ยวเก็บขยะให้นะ
คุ้มอยู่นะ
เดี๋ยวเก็บขยะให้
จ้างคุ้มอยู่นะ
เออ
ไม่มีอะไรทำเลย
ว่าจ้างคุ้มอยู่
เออ
ไม่ไอ้ป๊อปป๊อปป๊อปแยกดงแยกดงจากเด็กแป้งอ่ะกับจากกองแป้ง
โอ้
ไม่มีอะไรทำจนต้องแยกด้ง
เออ
แยกดงจากกองแป้ง
แป้งอ่ะไม่ยอมแยกโด้งเลย
แล้วมาแล้วเจ้ามืออีกแล้วเจ้า
เฮ้ยอีเวนต์
อีเวนต์
มืออีกแล้ว
ผม
อืม
พี่อยู่พี่อยู่บูลลี่อีเวนต์มากอะคืออันไหนที่หนูได้อีเวนต์คือแบบเหมือน
ว่าต้อง
ของน้องปุ๊บ
เขาไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากยุ่งอะ อารมณ์แบบบ้าบอ
เอ้ยกูขำอ่ะ ปวดแก้ม
เอาหนูได้นามิ
เฮ้ย เฮ้ยไม่จริง
เอาไปก่อน
เฮ้ยเอาจริงๆมันเปิดมันนะ
มัน
มันมันจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกคาตันหนึ่งแล้วกัน
พอแล้ว
เอาอีกเหรอ
ไม่ประเด็นประเด็นคือเล่นแบบเล่นการ์ดแบบฟูมาก
เอาอีกเหรอ
ไม่ไม่เบื่อบล็อกหน้าเหรอไม่เบื่อบล็อกหน้าเหรอ
คือคิดว่าไม่น่ามี เออเออบล็อกหน้าบล็อกหน้า
ไม่บอกหน้าเราสั่งสองคาร์ตันมัน เราส่งไป
คือเป็นเป็นบ้า
ต้องกดไลค์ให้ถึงหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านไลค์เลยจะเปิดสอง
หนึ่งล้านไลค์
carton
เราจะเปิดสิบคาตัน
โอ้โห
สิบเลยเหรอ
เออ
ไม่ประเด็นคือคลิปที่เยอะที่สุดในในคลิป YouTube มันยังแบบหนึ่งล้านนี่มันมันไม่ค่อยมีนะ
เออ
เออ
โอ้โหพี่อยู่หนูเงียบเหงามากเลยอะ
กับ พี่ยังเงียบเหมือนกันจิ้งหรีดร้องน่ะวางคง
ให้มันเงียบบ้างเหอะแม่ง secret กันไปคนละใบแล้ว
วางคิงวางควีนอะไรกันก็ไม่รู้
เงียบเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยสันจิ
เขายังเล่นต่อ
เออ
เขากลัวไม่ได้ค่าจ้าง
ลูกเรือลูกเรือ
เออใช่
กูกูรีบเก็บเลย
เฮ้ย เฮ้ยอีเวนต์ว่ะ
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยจะเป็น secret ยามาโตะเหมือนเดิมเปล่า
ไม่ประเด็น
โอ้ยอีเวนต์
ไม่แล้วประเด็นคือมันมันแล้วมันก็สะกิดกูตอนอีเวนต์ไงแล้วพอกูพูดแม่งก็หาว่ากูบูลลี่
ก็พี่อยู่บูลลี่ไปอีเวนต์จริงๆอ่ะ คือแบบอีเวนต์แทนที่จะแบบเฮ้ย
ทำตัวไม่ถูกอ่ะตอนเนี้ย
อีเวนต์เลยนะเว้ย
ไม่มันแรงไง มันก็เหมือนแลนามิอุซบจมูกยาวเนี่ยจมูกอุซบเนี่ย
อิจฉาจะมาอูซบ
เอออยากเกิดเป็นจมูกอุซบ
เนี่ยลองลองเทียบให้ดูนะนามิ
ใช่
อ่า
สองอันน่ะ
ใช่โอ้คนละ
อ่า
เหมือนกัน
ต่างกันลิบลับเลย
โลกเลย
เอฟเฟกต์เดียวกันและเป็นแค่
อ่า
rare ด้วย
ใช่
อ่าบอกแล้วว่า
ราคาก็ต่างกันลิบลับเลยเหมือนกัน
พอเป็นพีเอมันเห็นชัดก็เลยแพง
แต่คนวาดมันจะมีคนวาดอยู่ทางซ้ายเอ้ยทางขวาปะ
ใช่
บนใช่
ใช่ทางขวาของการ์ดครับ
อ่า
เฮ้ยมาว่ะ เอส
เอ
อาร์ ผมมา
เฮ้ย
อ
แล้ว
ด้องพิเศษมาห้าเองนะ
ในที่สุด
พี่พี่อยู่เดี๋ยว ขอหนูวางนิโคลโรบินก่อน เดี๋ยวมันจืดเดี๋ยวมันจืด
เออ เฮ้ยแวบวับมาว่ะ
มาครับ
เฮ้ยเรามาดูสีกันก่อนดีกว่า
ว้ายโอ้ย
เฮ้ยยา สีอะไรอ่ะ
สีม่วงปะ
เฮ้ยลายการ์ตูนนะ
ไม่
ม่วงปะ
อีกแล้วเหรอการ์ตูนอีกแล้วเหรอ
การ์ตูน
แดง
แดงครับ
แดง
อุซบอุ
ตัวอะไรดี
โซโล
ซบ
ซันจิ
อุซบเลย มีเหรออุซบ
น่าจะโซโลป่ะสีแดง
สามสองหนึ่งโซโล
โอ้
เฮ้ยลูฟี่
ลูฟี
มาอันนี้ก็มีแล้วแป้ง
่
เฮ้ย
อ่า
ไม่ต้องตกใจมากไม่ต้องตกใจ
เอ้ย
แหมแล้วที่ไอ้เมื่อกี้ตกใจตกใจ
มีเบรกกันเองด้วย
ไม่ใช่
แลปกติตกใจคืออะไร
พี่พี่อ่ะได้ตั้งแต่ใบแรกเลยลูฟี่อันเนี้ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยโอ้โหมี
overact เกินไป
เขาขิงเขาขิงกันเองด้วย
มีการขิง
เออ
ทีม
มีการขิง
ไม่แต่ว่า
เขาขิงกันเอง
กันเอง
คือเราได้แล้วมันก็ถือว่าแบบ
อ่า
โออยู่
เออมันก็ลงมันกองกลางของทีมเราไง
เออ
เออคุณอะไรอ่ะคุณไม่พร้อม
ไอ้
ลูฟี่
เฮ้ย
อ่ะป๊อปป๊อปป๊อปช่วยเปิดสองซองอ่ะเออ
อ่ะโอเค ขอบคุณมากผมว่างมากเลยเนี่ย
คนเปิดเร็ว
เออ
เฮ้ย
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 มา
จริงเหรอ
มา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 
เฮ้ย
อะไรมาอะไรมา
มาบายบายบายอีเวนต์อะไรอ่ะ
อีเวนต์ ขอโทษขอโทษขอโทษ
คนเรามันต้องอีมีอีเวนต์อะไรเยอะแยะ
ขอโทษไง
โอ้โห
เอส อา
เฮ้ยหัว
ดี
ร์ ความ
หัวหัวแซงหัวแชง
โอ้โหเห็นหัว
หัวแชงมาเลย
ใช่เหรอ
ใช่
เช็คบ้าเลยผมดำ
แชงผมดำไง
รอ
หร
เฮ้ยรอ
เออรอ
อ
รอ
เออ
รอ
เฮ้ยโอเด้งไม่ออกเลยป่ะเนี่ย
เออโอเด้งโอเด้งเป็นลีด
เออไม่โผล่มาเลยนะ
แป้งพี่เอาพี่ให้แป้งเอานี่ไปลุ้น
อะไร คุณได้เหรอ
เออ เอส อาร์
ถาม จริง
เอส อาร์เอสอาร์
อาจจะอยู่ในนั้นนั่นแหละ ปึกๆนะ ใช่ เอส อาร์ เปิดมาเปิดมาเป็น
ดูขอบก่อน
เปิดมาเป็น เปิดมาเป็นสี
สีเขียว
เขียว
สีเขียวมีอะไรได้บ้าง
โห
คิด
คิดกับรอ
รอ
มัวแต่คิดรอ คิดรอเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
อ่าโอเด้ง
โอ้โห
คิดเดมอน
หัวจะปวด
เอ้ยก็เคนเนมอนเคนเนมอนมาแล้ว
ก็โอเคเราไม่เคยได้นะ
มัน
ได้แล้ว
ประมาณยี่สิบห้าใบแล้วอันเนี้ย
ได้แล้ว ได้มันห้าห้าล้านใบ
ไม่ ไม่มาตื่นเต้นหน่อยไง
อ๋อ
โอเคของหนูจะเปิดเป็นตัวการ์ด common นะคะ common rare ใช่ไหม
อ่า
เปิดครับเปิดไป
ช้าก่อน
อะไรอ่ะ
กำลังจะตัดเลยนะ
อยากมีซีนเหรอ
โอ้โห
ใช่
ทำกระบอกไปทางไหน
หอมโซเหลือเกิน
ไม่เข้าใจว่าทำไมโดฟาเป็นนี้มันดูแห้งเหี่ยว
เอ
เออ
อ
ไม่
ได้ secret เหรอ
นี่หนูว่าหนูว่าได้ secret สองใบถือว่าดวงดี
อ่ะ
เออ
ใช่
เอส อาร์ มา
อ่าไป
ดูไปเลยแล้วกัน ไปได้แล้ว
อ่า
มีฮอกมีฮอก
ไหน
อันนี้จะเป็นก๊าซ
ไหนอารูบิด้า
คาเมรา
พิโรน่าอีกสักใบ
เอ้ยนี่ไง
เออสวย
เอ
เอ้ย
สวย
ด้ามา
อาวิ
๊ตัว
แล้ว
ด้าอาวิ
ที่ตัว
อาบิด้า
ด้า
ที่พี่อาร์ตบอก
มา อันนี้อ่ะ
ใช่ อันนี้เหรอน้องหมาไง
น้องหมาเหรอ
พิโรนาพิโรนาพิโรนาไป
เออ
เฮ้ย
อืม
ไม่ได้เห็นอะไรเลย
แชงแชง
มันจะลุ้นจะลุ้นอะไร
เจ๋งมาก
อ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหม่
ฮูฮู ฮู
ตอนนี้เรายังไม่เคย
ใช
ฮู
ได้
่
สฮูเท่ากับว่าไอ้ top up พวกคุณก็ขาดใบเดียวขาดหมา
ผมว่าผมน่าจะมีนะ
หมาหมามีแล้วใช่ไหม
เอาหมามีแล้ว
อ่าใช่
หมามีแล้วหมามีแล้ว
มีแล้ว
งั้นก็ครบแล้ว
ครบเลย
ครบแล้วว่ะวู้
อืมครบแล้ว
ยิปปี้ยี่ห้า
ยี่ปี
ก็ถือว่าเราค่อนข้างทำได้ดีนะ
ใช่
อ่ะใบ
ใช่เพราะได้ secret สองใบแน่
ใบไฮไลท์พวกคุณ
แต่หกหกกูงงว่าหกบล็อกอะโบอาที่เป็น เอส อาร์ ธรรมดาทำไมไม่ออกเลยสักใบเดียว
เออแต่แชงเรานี่คือแบบ
อืม
สุดจัดงดงามตะการ
จะบอกว่า
สองใบไฮไลท์อันนี้
ใบแชงค์เนี้ยก่อนนั้นที่ที่หนูเปิดกับพี่ป๊อปใช่ปะเป็นเปิดกล่องเนื้อก็คือได้มาใบหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่ลายนี้เลยเหรอ
ก็เลยไม่ค่อยตกใจ
ลายนี้เลย
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
เท่าไหร่ไม่ไม่ค่อยตกใจ
แต่ว่าใบที่ปลื้มที่สุดนะคือนี่
ยามาโตะ
ยา
ยามา
อ่
มาโตะ
โตะเพราะ
า
สวยนะ
ว่ามันเป็นใบใบ secret ที่รู้สึกว่า
ที่รู้สึกว่าเหมือนอีเวนต์อ่ะ
อืม
<laughs> ขอเป็นทองไง
ขอบทอง
ขอเป็นทองขอเป็นทอง
ขอขอโทษอ่ะขอโทษขอโทษ
จนพี่อยู่ต้องแบบว่าดีนะหนูหนูยังมีสติ
คือหมดความสนใจไปแล้วนะ
หนูมีสติอยู่
เออจริงจริงจริง
ครับผม
อ่ะ
มาดูฝั่งนู้นดีกว่า
อันนี้ เดี๋ยวเราค่อยรวบรวมราคานะเดี๋ยวขอดูของฝั่งนู้นก่อนนะคะว่าเขาได้อะไรบ้างนะ
ถูกต้อง ใช่แต่จริงๆแล้วเราก็ชนะแล้วแหละแค่เนี้ย
เอาจริงๆก็คือชนะไปเลยได้ปะ
แล้วดูดูพี
ใส่ใส่ซองใส่ซองเลยครับไอไอ
เอดิ พีเออย่างโหดเลย
เออ
secret อะ
พี เอ พวกเรานี่โหดจริง
จริง
เออ
<coughs> โหดทุกใบ
โบอานามินี่สองใบนี้ก็โหดแล้วอ่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวขอเชิญทีมที่สองนะคะมาเปิดคาตันของเรากันเลย
ครับผม ลิ้นลิ้นเป็นอะไรครับนี่
ขอบจริงขอบจริง
เฮ้ยมาเฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวนะอะไรมีสีชมพูอะไรมีสีชมพู
ชนะแล้ว
ชนะแล้วจบแล้ว